ก็คือผมยอมรับทุกอย่างครับ อันไหนที่ผมทำลงไปผมขอโทษครับ
ความอับอายนะครับ แบบเป็นการพูดบน พูดออกไมค์
แต่หมู่เจ้าก็บ่ได้โกรธผมแต่ว่าผมบ่รู้คือกันว่าหมู่เจ้าขาดสติหยังมื้อคืนนี่
ครับผม
ได้กูเข้าไปจั่งซั้น
เฮ็ดหยังลงไปเมื่อคืนผม สำนึกผิดอีหลีครับพี่ ผมขอโทษ ถึงสิเป็นน้องอิหยังผมก็ขอโทษครับ ก็คือผมยอมรับทุกอย่างครับ อันไหนที่ผมทำลงไปผมขอโทษครับ สำนึกผิดครับ ผมบ่ได้มีเจตนาอีหลีผมเมาเหล้าครับเมื่อคืน ผมผมขอโทษแทนน้องๆผมนำครับ ขอโทษนะครับพี่
เจ้าขอโทษนี่สำนึกบ่ครับ
ขอโทษ สำนึกครับ เอา
ผมถามอีหลี
ผมสิบ่กินเหล้าแล้วครับ
ดีเลยนะ
เอาอีหลีครับ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ได้คุยกับน้องๆ แล้วก็ทราบว่าก็เกิดความมึนเมาและคึกคะนอง และอาจจะอับอายนิดนึงที่มีการพูดไม่ให้ พูดให้ลงจากลำโพงนะครับ ก็เลยก็เลยจะไปสอบถามแต่มันเมื่อเข้าไปแล้วด้านหลังซึ่งเป็นเขตเฉพาะ เฉพาะที่ของนักแสดงก็เลยอาจจะเป็นการโต้เถียงกันนะครับ ก็เลยก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ